สิงห์บลูล่าแรมส์เดลเฝ้าเสาตลาดหน้าหนาวนี้ ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน สอง ปีเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official ครับ เรื่องราวของผู้รักษาประตูเชลซีครับ ในวันนี้เป็นเรื่องราวของอารอนแรมส์เดลครับ นายด่านที่ใช้คำว่าหมดสิทธิ์ลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปเลยครับ ตั้งแต่ดาบิดรายานั้นย้ายมาเฝ้าเสานะครับ ย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาที่อาร์เซนอลครับ แรกๆเนี่ยแรมส์เดลก็ยังได้โอกาสการลงสนามอยู่ครับ แต่ว่าเล่นไปเล่นมาครับ ท้ายที่สุดครับแรมส์เดลกลายเป็นนายด่านสำรองของทีมเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เฝ้ารอโอกาสแหละครับ แต่เหมือนกับอาร์เตต้าเลือกแล้วนะครับว่าจะใช้เป็นดาบิดรายาครับ อย่างเช่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เพิ่งจบลงไปนะฮะ ที่อาร์เซนอลนั้นบุกไปชนะเซบีย่าได้ สองหนึ่ง ก็เป็นทางฝั่งของรายาเนี่ยแหละครับ ได้รับโอกาสการลงสนามเช่นเคยนะครับคือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าจะให้โอกาสเนี่ยสลับสลับกันไปครับ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นรายาเช่นเคยนะครับ เรียกว่าใช้เป็นตลอดเลยครับ นี่แรมส์เดลเนี่ยได้โอกาสการลงสนามครับ ก็คือเกมที่อาร์เซนอลนั้นบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ในเกมคาราบาวครับ ในเกมนั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมาครับ เกมที่อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปชนะบอร์นมัธ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยก็กลับมาเป็นดาบิดรายานะฮะ แล้วรายาเนี่ยก็สามารถเซฟสำคัญได้นะครับ แล้วก็ พาทีมนั้นเก็บคลีนชีทไปนะครับ โดยเกมที่อาร์เซนอลครับเสมอกับสเปอร์ไป สองสอง ก่อนหน้านั้นครับก็เป็นดาบิดรายาลงสนามเหมือนกันครับ อย่างที่บอกเลยครับว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยอาร์เตต้าเองเนี่ยก็เหมือนกับเลือกแล้วครับว่าตอนนี้ขอใช้เป็นดาบิดรายาและอนาคตของแรมสเดลนั้นก็หมดลงไปนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้แหม น่าเสียดายแทนเหมือนกันนะครับ ซึ่งด้านของแรมสเดลเองเนี่ย กำลังแบบมั่นใจเลยทีเดียวนะฮะเขาเนี่ยก็หมายปั้นมือครับว่าอยากไปเล่นยูโรกับทีมชาติอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองก็เบียดแย่งกับนิกโป๊ปพิกฟอร์ดก็ยังดีครับเพราะว่าเกมพรีเมียร์ลีกครับที่เขาได้ลงเนี่ยคือเกมที่ชนะแมนยูไป สามหนึ่ง ครับเกมนั้นเนี่ยหน้าของแรมสเดลลงสนามครับแต่ว่าจากนั้นมาครับพอเกมเจอกับเอฟเวอร์ตันเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นดาบิดรายาและรายาเนี่ยก็มีจังหวะเซฟมาได้ดีหลายจังหวะครับแต่จริงๆเนี่ยดาบิดรายาก็มีปัญหาเรื่องของการออกบอลอย่างเช่นเกมเจอกับเชลซีล่าสุดนะออกบอลพลาดก็เกือบโดนโคพาเมอร์เนี่ยตัดไปได้ครับแต่เหมือนกับว่าทางฝั่งของอาร์เตต้าเนี่ยก็พร้อมให้โอกาสนะฮะแก่ทางฝั่งของรายาต่อไปเพราะว่าอาร์เตต้านั้นต้องการได้ผู้รักษาประตูที่เซตบอลจากแนวหลังนั่นเองครับและแน่นอนเลยครับว่าพอเป็นแบบนี้ครับก็มีการรายงานจากสื่อเต้าอย่างเดอะมิลเลอร์รวมไปถึงเบนเจคอบด้วยนะฮะซึ่งเบนเจคอบเนี่ยก็ถือว่าพอฟังได้แม้ว่าเดอะมิลเลอร์เนี่ยจะดูเต้าๆครับแต่ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เชลซีเนี่ยมีข่าวคราวกับอารอนแรมสเดลครับเพราะว่า ถ้าเราลองมากางดูนะฮะถ้าเป็นทีมในระดับที่ชื่อชั้นที่มีชื่อเสียงเนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยก็เต็มหมดแล้วครับแม้แต่ครับโอนาน่าก็กลับมาฟอร์มดีไงเซฟจุดโทษได้เก็บ clean sheet ได้เกมล่าสุดเนี่ยก็ช่วยพาแมนยูไนเต็ดนั้นคว้าสามแต้มในการเจอโคเปนเฮเกนครับลิเวอร์พูลมีอาริซอนเบเกอร์ครับนิวคาสเซิลมีนิกโป๊ปไบรตันเนี่ยเขาก็มีประตูของเขาอยู่แล้วถูกไหมฮะอาร์เซนอลอ่ะเรียกได้ว่าเบียดไม่ได้ไงนะทางฝั่งของเชลซีตอนนี้กำลังมีปัญหาของผู้รักษาประตูซึ่ง โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยดันไปแจกโชคครับแล้วก็พลาดมาหลายครั้งแล้วโอเคแหละก่อนหน้านี้อาจจะมีจังหวะการเซฟที่ดีๆครับแต่เหมือนกับว่าทางด้านของโปเชติโน่เองเนี่ยอาจจะต้องการหาผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้มากกว่าหรือเปล่าแรมส์เดลเนี่ยอาจจะเซตบอลให้เท้าได้ไม่ดีครับเหมือนกับทางฝั่งของโรเบิร์ตซานเชสแต่เรื่องของการเซฟเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันเรียกว่าการบินเซฟการมีลูกบ้าพุ่งบัตรเนี่ยแรมสเดลไม่เป็นสองรองใครครับแรมสเดลนะครับผมก็ย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยในช่วงของซัมเมอร์สองพันยี่สิบเอ็ดครับด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็ลงสนามกันไปเล่นกันไปกันมาเนี่ย เล่นกับอาร์เซนอลนะครับทำสถิติลงเล่นไปแปดสิบ นัดเก็บไป สามสิบ clean sheet นะครับผมแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาเสียมือหนึ่งไปแล้วครับแม้ว่าเขาเนี่ยยังยิ้มแย้มได้อยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าอยากไปเล่นยูโรต้องย้ายทีมถ้าไม่นับโอกาสการลงสนามแบบนี้ครับโดยนักคอมเมนต์เชียร์ครับก็เสริมนะครับว่าเชลซีเนี่ยพิจารณาแรมสเดลเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้นะท่ามกลางกระแสความกังวลเกี่ยวกับซานเชสมือหนึ่งคนปัจจุบันว่าเอ๊ะดูแล้วจะพึ่งได้ยาวๆหรือเปล่าการเซฟของซานเชสเนี่ยโอเคแต่เรื่องของการออกบอลถ้าพลาดแบบนี้บ่อยๆมันจะกลายเป็นเอดูอาร์เมนดี้หรือเปล่าครับซึ่งซานเชสเนี่ยย้ายมาจากไบรตันครับค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์สัญญายาวๆเจ็ดปีลงสนามไปเนี่ยสิบเอ็ด นัดแต่ชอบจะมีจังหวะเวอร์ในการจ่ายบอลการออกนั้นพลาดเหมือนกันเรื่องการเซฟอาจจะไว้ใจได้แต่ตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูก็เป็นไปได้ครับคิดเห็นอย่างไรครับในตลาดมกราคมนี้ที่เชลซีนั้นจะไปคว้าอารอนแรมสเดลมาเฝ้าเสาก็คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมที่เจอกับอาร์เซนอลล่าสุดก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าถ้าจังหวะซานเชสไม่พลาดลูกนั้นเนี่ยโมเมนตัมเกมก็คงไม่เทไปทางอาร์เซนอลคิดเห็นอย่างไรกับแรมสเดลคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ